ค่ะทางรอดของคนเป็นหนี้นะคะ ตอนนี้นะคะ เราพบทางรอดแล้วนะคะสำหรับอาชีพใหม่นะคะ เครื่องมือในการปลดหนี้ตอนนี้นะคะ ถ้าเกิดสำหรับใครที่กำลังเป็นหนี้อยู่ตอนนี้พวกเราทุกคนฟังนะคะ เพราะอะไรคะ เพราะตัวสาเองนะคะ เป็นคนหนึ่งนะคะที่มีหนี้นะคะ แล้วก็หาทางออกไม่เจอนะคะ วันหนึ่งนะคะก็จะต้องเจอกับหนี้รายวันนะคะ เพราะการที่ตัวเองตกงานนะคะ แล้วกลับกลายไปเป็นแม่ค้าตามตลาดนัดนะคะ ขายของทุกวันนะคะ อาชีพวนลูปของการเป็นแม่ค้านั่นคือเงินดอกรายวันนะคะทำให้ตัวเองมีเงินดอกรายวันนะคะ ทุกวันหาได้ก็ใช้หนี้ใช้หนี้ใช้หนี้จน อยากกินอะไรก็ไม่ได้กินนะคะ อยากได้อะไรก็ไม่ได้ อยากใส่เสื้อผ้าใหม่ๆก็ไม่ได้ใส่นะคะ ใส่แต่เดิมๆค่ะ เพราะว่าเราต้องเอาให้ลูกเรากินก่อนถูกต้องไหมคะ วันหนึ่งสามไม่มีทางออกค่ะ ก็คือขายของไปไม่รอดแล้วนะคะ เหนื่อยด้วยนะคะเป็นคุณแม่หลังคลอดด้วยนะคะ วันหนึ่งไปไม่รอด ขายของทั้งวันเลยค่ะพวกเราทุกคนค่ะอ่าตื่นทำของตั้งแต่ตีสี่ ตอนเย็นไปขายกลับมาค่ำชีวิตอยู่แบบนี้ค่ะ แล้วก็เป็นหนี้นะคะ เป็นหนี้รายวันอย่างนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วไงต่อ ชีวิตมืดมนหนทางค่ะ ก็ตัดสินใจเอาตัวเองเข้าสู่โลกออนไลน์ค่ะ ก็เข้าสู่ TikTok เห็นเขาบอกว่าเฮ้ยอาชีพนายหน้ามันได้เงินนะ การเป็นนายหน้าครีเอเตอร์เนี่ยมันได้เงินนะ ไม่ต้องเปิดบิล ไม่ต้องสต็อกสินค้า ไม่ต้องแพ็ค ไม่ต้องส่ง เราก็ไม่ได้คิดอะไรมากค่ะเพราะทุกคนครูสาก็ลองทำค่ะ ก็คิดว่าเออได้วันละสี่ห้าร้อยพอซื้อนมให้ลูกไปในระหว่างที่เราไม่ได้ทำงาน แต่พวกเราทุกคนรู้ไหมคะว่า มันเป็นโอกาสค่ะ มันพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส มันทำให้ครูสามารถสร้างเงินแสนได้จากการเป็นนายหน้าภายในระยะเวลาอันสั้นแค่หนึ่งเดือนเท่านั้น เพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้ใครที่กำลังเจอทางตันอยู่ ใครที่กำลังไม่รู้ว่าจะไปทำอย่างไร คนที่มีหนี้ทั้งหลาย กู้ยืมใครก็ไม่ได้ หายืมใครก็ไม่ได้ เวลาที่เราไม่มีเงินจะไม่มีใครให้เรายืมเลย น้อยคนที่จะช่วยเหลือเรา ทางออกนะคะ ลองเปิดใจค่ะ ให้กับอาชีพนายหน้าครีเอเตอร์ของพวกเรานะคะ พวกเราทำอย่างไรคะ ไม่ต้องแพ็ค ไม่ต้องส่ง ไม่ต้องเปิดบิลนะคะ วันนี้สะดวกสบายมากๆ กับการที่เรามาเป็นนายหน้าขายของในอากาศ และได้ค่าคอมมิชชั่นในทุกๆวัน แต่เราจะได้ค่าคอมมิชชั่นอย่างไร ที่นี่ค่ะ มีสอนนะคะ Shopgenix ของเรานั่นเอง ครูได้เอาตัวเองเข้ามา เพราะไม่มีที่จะไปแล้ว พบกับทางตันนะคะ ที่นี่เขาสอนเราวิเคราะห์สินค้า สอนทำคลิปนะคะ สอนปักตะกร้า สอนไลฟ์สด สอนไลฟ์ทิป ทุกอย่างเขาสอนเราหมดเลย ฉบับจับมือทำโดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียว วันนี้พบแล้วทางออกของการเป็นหนี้ปลดปลดหนี้ครูสาเองนะคะ เป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกคน เพราะการเป็นหนี้มันสุดแสนทรมานนะคะ วันนี้ทุกคนลองเปิดใจนะคะ ครูแค่อยากจะมาทำเล่นๆ แต่มันดันได้เงินเข้ามาจริงๆ วันนี้เปิดโอกาสให้กับตัวเอง ใครที่สนใจนะคะ พิมพ์คำว่าสนใจและลงทะเบียนเรียนฟรีได้เลย ส่วนใครที่ไม่มีเวลามาเรียนที่ตึกแบบจับมือทำ ทุกคนสามารถมีกลุ่มเข้าไปเรียนรู้ วันนี้นะคะ พวกเรานะคะ สังกัด Shopgenix นั่นคือยอดขายอันดับหนึ่งของประเทศแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเกิดวันนี้ใครที่อยากจะมานะคะ มีรายได้จากตรงนี้เนาะนะคะ พวกเราทุกคนนะคะ พิมพ์นะคะ ใต้เม้นต์นี้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวครูนะคะจะทักไปนะคะ และเดี๋ยวมี อี พี ต่อไปมาให้นะคะสำหรับคนที่ไม่มีทางออกนะคะ ตอนนี้คือบอกว่าคนที่เป็นหนี้อ่ะมืดมนหนทางนะคะ ไม่มีทางไหนที่มาหาเงินได้เยอะกว่าโลกออนไลน์อีกแล้ว ลองเปิดใจให้กับตัวเอง และเอาตัวเองเข้ามาเรียนรู้ วันนี้ฟรีๆเลยค่ะ ไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายนะคะ เพราะฉะนั้นรีบลงทะเบียนด่วนๆเลยนะคะ